โอเคผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับก็วันนี้อยู่กับเกม rov Serve Beta เวียดนามนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิป rov นะครับผมก็นะครับอันนี้เป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับเพราะว่ามันมีตัวใหม่เข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวใหม่หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตัวใหม่นะครับก็นี่เลย ยังไม่ยังไม่มีหน้าตายังไม่มีอะไรออกมานะครับแต่ผมก็พอเห็นคร่าวๆมาแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ไปเล่นมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าว้าวอยู่เหมือนกันนะครับเป็น carry ที่เอาหลายๆตัวมาผสมผสานกันค่อนข้างเล่นค่อนข้างมันนะครับต้นเกมก็ skill แรงอยู่นะครับผมหลังเกมก็ตีโคตรแรงนะครับแต่ผมยังไม่รู้ไงว่า skill ของเจ้าตัวเนี้ย ผมอยากให้มัน skill แรงๆอ่ะผมชอบ skill มันมากเลยนะครับผมอยากให้ skill มันแรงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะออกอะไรผมเปลี่ยนเป็นเล่นเวท เล่นตีแรงเล่นอ่า ตีไวนะครับก็ไม่มีผลอะไรครับก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีให้ขึ้นบอกนะครับว่า skill เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรเห็นปะมันยังเป็นอันนี้อยู่เลย เนี่ยมันยังเป็นโค้ดอยู่เลยนะครับ เห็นปะทุก skill เลยนะครับยังเป็นโค้ดอยู่เลยเห็นปะมันมีแค่เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับส่วน ulti นะครับ ulti นะครับดู ulti เวลแรกนะครับคือมันได้หกร้อยก็คือไปกลับนะครับผมจะบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับไปดอกแรกสามร้อย กลับสามร้อยนะครับคือ ulti เนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับพอมันยิงไปอ่ะเหมือนมุมแมลงอ่ะพอมันยิงไปปุ๊บมันกลับมาถ้าเราแบบเผื่อให้อ่าศัตรูโดนด้วยอย่างเงี้ยก็คือ ไปกลับดอกละสามร้อยถ้าเกิดไปอย่างเดียวเนี่ยดอกละสามร้อยครับ เวลแรกนะเวลสองครับก็ ดอกละอ่า ก็คำนวณไปครับก็มันก็คูณสองไปครับเห็นไหมคูณสองไปคูณสองไป ผมไม่ขอบอกดีกว่าว่าเท่าไหร่อ่ะ เห็นปะคูณไปดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ย วิจัยหลายหลายเกมแล้วนะครับเกี่ยวกับ ulti คือออกเวทก็แล้วออกอ่า damage ก็แล้วตีไวก็แล้วมันก็แรงเท่าเดิมนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมอยากเล่น skill อ่ะอยากแบบเป็นสาย skill เหมือนแวนอะไรเงี้ยแวนออกเวทมันยิงแรงใช่ไหมล่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม skill สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีแบบธรรมดาก่อนครับธรรมดานี่จะปล่อยอ่ากงจักรนะครับที่อยู่รอบตัวไปนะครับเห็นไหม อ่า ส่วน skill แรกนะครับ skill แรกก็จะเป็นการยิงเหมือนลาเวลนะครับผมอ่ะดูครับนี่ ประมาณห้าดอกครับนี่ โดนอ่าเทนสามโดนปูอีกสองนะครับผมประมาณห้าดอกนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับเป็น skill กงจักรนะครับผมจะมีอ่าสังเกตดีๆนะครับจะมี stack นะครับอยู่ตรงหลอดเลือดนะครับประมาณหก stack นะครับผมคือหกทีนะครับ กด skill สองเราจะวิ่งไวเห็นไหม เราจะวิ่งไวขึ้นนะครับผม อ่า แล้วจะมี stack ขึ้นครับ ตรงนี้ครับ เห็นปะเราจะตีไวขึ้นด้วยนะครับผม ตาม stack เลย จะตีไวหกทีครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม สำหรับ skill สอง ส่วน ulti เนี่ย ผมว้าว ulti มากครับ มันเป็นเหมือน เรียว นะครับผม นี่ยิง ulti โคตรชอบนะครับผม ดูดิ ปุ๊บ ยิงไปนะครับ ถ้าเกิดเราโดน damage แล้วนะครับ เนี่ย ดูนะครับ ยิงไปโดน damage ตุ่มกลับก็โดน damage นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ออก อ่า อะไรเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ การโจมตี โอ้โห มันยังไม่บอกว่าว่า damage มันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นตัว mod อยู่เลย มันจะเป็นสคริปต์อยู่เลยอ่ะ อ่า ผมลองออก อ่า damage ล้วนนะครับ มันยังไม่บอกเลยอ่ะ โอ้โห เซ็งว่ะ เอาออก ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่ความเร็วป่ะวะ ลองเอา damage ดิ มา เพนของเต็มนะครับ ของเต็มเลย เฟลทูธสองอัน โอ้โอ้โห มีของยิงได้ดอกละสามร้อย เอ้ย ไม่มีของยิงดอกได้ละสามร้อย มีของยิงได้ดอกละเจ็ดร้อย ไปกลับ พันสอง ถ้าโดนครับพันสองไปกลับ เห็นปะ ไปกลับพันสอง โอ้ ยิงธรรมดาเลยตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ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  เอากง ยิงธรรมดาแรงกว่านะครับ ยิงธรรมดาแรงกว่าเลย เอาตรงเลยอะ ดูดิ ยิงธรรมดาครับ มีของขี้ดอกละพันสองพันสามดูดูดู ขี้ดอกละพันสามยัดเคไอ้เหี้ย โอเคครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่มีให้ขึ้นเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นสาย skill เนี่ย มันจะเอาของยังไงนะครับ ออกของยังไง ถ้าเป็นเวทก็ดีสิ ลองดูไหม ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้ขอขอลองก็แล้วกันอย่าด่าผมนะ ขอเป็นเวทนะครับ ขอเป็นเวทล้วน เวทอยู่ไหนวะ เวทล้วน ตึบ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  ออกจากสมุดกันละกัน สามอันพอ น่าจะรู้ผลอยู่มั้ง ไม่ใช่เวท ไม่ใช่เวท น่าจะเป็นกายภาพ ไม่ใช่เวทครับ น่าเป็นกายภาพ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นกายภาพนะทุกคน ไม่ใช่เวทนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับผม